สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวบูชาพระกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ใกล้วันมาฆบูชาแล้วนะคะ เราก็เลยพับดอกบัวบูชาพระขึ้นมา สวยมากๆเลย และก็มี2ชั้นด้วยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราใช้ ริบบิ้นสีขาวค่ะ ในการพับดอกบัวข้างใน เป็นเบอร์2ค่ะ จำนวน4เส้น ความยาวอยู่ที่ 70 เซนติเมตร แล้วก็ มีริบบิ้นสีเขียวอ่อนนะคะ ไว้พับข้างนอกค่ะ เป็นเบอร์2 จำนวน8เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตร ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับดอกบัวบูชาพระกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นจะเอา ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ทบไปอีกด้านหนึ่ง แล้วด้านนี้ก็ให้มีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะทำการพับครึ่งค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะหันทางด้านที่เป็นทางยาวนะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว หันด้านยาวออกข้างนอกค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐาน4เลยค่ะ ใช้เส้นที่2ขวามือนะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ อย่าลืมนะคะ ต้องเอาด้านยาวออก เส้นที่3ค่ะ คล้องข้างล่างเส้นที่2และเส้นที่4เราก็จะนำมา ลอดช่องค่ะ ของเส้นแรก ตรงนี้นะคะ ลอดไปเลย จากนั้นเราก็จะกางริบบิ้นออก หยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ เราจะทำฐาน8โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นจากข้างล่าง วางพาดเฉียงขึ้นข้างบนทางขวามือแบบนี้นะคะ เส้นขวามือวางพาดเฉียงไปซ้ายบน เส้นข้างบนนะคะ วางพาดเฉียงมาซ้ายมือล่างค่ะ และเส้นซ้ายมือตรงนี้เราจะลอดช่องนี้ค่ะ ลอดช่องมาก็จะเป็นการล็อกริบบิ้นแล้วก็จะได้ฐาน8เรียบร้อย ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็บีบโคนให้แน่นค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ ขวามือ เส้นที่2ทับเส้นแรก เส้นที่3ทับ เส้นที่2 และก็เส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3เราจะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นเส้นในสุดคือเส้นนี้นะคะ ปล่อยลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นที่ฐานข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบเส้นในสุดปล่อยลงไป แล้วหยิบจากฐานขึ้นมา เราก็จะทำอย่างนี้วนไป เรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงเส้นสุดท้าย เส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายของข้างล่างแล้วนะคะ เราก็หยิบขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้ ข้างล่างก็ไม่มีให้หยิบแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะทำการปล่อย ริบบิ้นเส้นในสุดค่ะ ลงไป ให้ถือไว้แค่3เส้นพอ จากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ จะมีลักษณะเป็นห่วงๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้3ห่วงค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ ลอดไปที่ห่วงแรกค่ะ เส้นที่2ตามมาเข้าห่วงแรกแล้วไปออกในห่วงที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่3เข้าห่วงแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปออกในห่วงที่3ต่อจากนั้นค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกค่ะ แล้วก็ดึง ริบบิ้นนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ให้สังเกตว่าริบบิ้นไหนพลิกก็พลิกให้ถูกทางค่ะ เราจะดึงให้เป็นทรงกลมแบบส้มนะคะ ก็ดึงไป เรื่อยๆค่ะ พอได้ในลักษณะทรงกลมแล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเราเดี๋ยวเราจะทำการวางพาดริบบิ้นนะคะ โดยที่เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เส้นไหนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น เราจะหยิบเส้นนี้แล้วก็ นับไปทาง ซ้ายมือนะคะ 1 2 3 ทำการวางพาดริบบิ้นแล้วเก็บ ไว้ข้างหลังค่ะ เหมือนเดิมหยิบขึ้นมา1เส้นแล้วก็ข้าม3เส้น แบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอดช่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นช่องที่ถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย ใช้ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ โค้งมาแล้วก็ ลอดช่องแรกค่ะ เส้นที่2ตามมาค่ะ เข้าช่องแรกเหมือนเดิม แล้วเบี่ยงไปออกในช่องที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ เข้าช่องแรก แล้วก็เบี่ยงมาออกช่องที่3ค่ะ ทีนี้ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ ถ้าเกิด ใครจะใส่เหรียญใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปใน มุมของเขา แล้วก็บิดเหรียญนิดนึง จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เราจะทำการเก็บริบบิ้นค่ะ หยิบมา1เส้น แล้วก็ รอด ไปตามแนวของเขาค่ะ ไปโผล่ในช่องที่3แบบนี้นะคะ นับจากข้างๆนี้ก็ได้ค่ะ3เส้น แล้วก็ดึง เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้ว เราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ เพื่อเริ่มที่จะทำดอกบัวกันค่ะ เราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ จะเริ่มจากเส้นแรกค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ โค้งริบบิ้นไปข้างหน้า ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วบิดริบบิ้นลงมา จะเป็นแบบนี้ จากนั้นใช้ปลายของริบบิ้นค่ะ เสียบเข้ากับช่องที่อยู่เหนือแนวของเขา คือตรงนี้นะคะ สอดไปเลย จะได้ในลักษณะแบบนี้เหมือนเราทำดอกกุหลาบเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไป เส้นที่2ถัดไปนะคะ เราก็จะโค้งริบบิ้นมา เหมือนเดิมค่ะ และเดี๋ยวเราเมื่อกี้นี้เราสอดอันนี้นะคะ เราจะสอดใน ช่องถัดไปค่ะ นี่นะคะ ปลายของเขาก็จะออก ไปในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ ทีนี้ เราก็มองเข้าไปตรงนี้จะมองง่ายกว่า เข้าไปในช่องถัดไปนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออก มา เรียงกัน ตอนที่เป็นเส้นแรกๆก็จะดูง่ายนะคะ แต่เส้นหลังๆอาจจะดูยากนิดนึง อันนี้ก็เป็นเส้นที่8นะคะ เส้นที่8อาจจะ รอช่องยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เริ่มมองยากแล้ว แล้วก็เป็นสีขาวจะมองยากมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็ ริบบิ้นก็เริ่มแตกแล้วด้วยค่ะ ถ้าแตกแบบนี้นะคะ ให้เราตัดริบบิ้นออกค่ะ เวลาที่จะใส่เข้าไปก็จะ ง่ายขึ้น นะคะ ทีนี้ก็แหวกแหวกดูหน่อยนึง นี่ค่ะ แล้วก็มองช่องของเขาให้ได้ แล้วก็สอดลงไป เราก็เจอช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ทำเสร็จทั้ง8เส้นแล้ว เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงริบบิ้นทีละเส้นค่ะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางเส้นที่มันไม่ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราซ้อนกันให้สวยงาม แล้วก็ค่อยๆดึง ทีนี้พอดึงครบทั้ง8เส้นแล้ว เราก็สามารถดึง ให้เขา ตรงจุกข้างบนนะคะ ให้เล็กลงมา เล็กมากๆเลย ให้ดูให้เป็นแบบดอกบัวค่ะ ดึงให้สุดๆเลย พอรู้สึกว่าเล็กแล้วก็สุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บริบบิ้นไปทางข้างหลังค่ะ นี่นะคะ เล็กแล้ว หันมาด้านหลังค่ะ เราก็จะเก็บเหมือนเดิม คือเก็บไปตามแนวของเขา แล้วก็ออกในช่องที่3นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ริบบิ้นก็แตกง่ายมากๆเลยค่ะ จะเป็นริบบิ้นที่เนื้อแข็งแล้วก็ จะเวลาดึงแล้วมันจะแตกๆอะค่ะ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด และเวลาที่เราตัดนะคะ พยายามเหลือ ริบบิ้นให้มันเกยออกมา คืออย่าตัด จนชิดนะคะ ตัดให้มี อย่างเงี้ยค่ะ เหลือออกมาแบบนี้หน่อย เพื่อเวลาที่เราใส่ริบบิ้นสีเขียวอ่อนนะคะ จะได้ใส่ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ให้เกยๆออกมาแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกบัวเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ให้ริบบิ้นออกมาเกยๆ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นสีเขียวอ่อนค่ะ มาใส่เข้ากับดอกบัวของเรา อย่างนี้นะคะ ให้ตัดปลายแหลมด้วยนะคะ ตรงช่วงนี้ที่เราให้ตัดเกยๆออกมา เพื่อเราจะลอดช่องไปข้างหลังของเขาค่ะ แล้วเราก็ลอดไปสุดๆเลยนะคะ ที่ทำแบบนี้ก็คือถ้าเกิด ลอดช่องหน้าของ ช่องริบบิ้นที่เราตัดไปก่อนหน้านี้ มันจะทำให้เราไม่สามารถลอดช่องได้ค่ะ จะเป็นรูตันนะคะ เราเลยต้องลอดช่องข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการพับกลีบบัวกันค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ โดยบิดริบบิ้นไปข้างหลังในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็บิดริบบิ้นไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับเสียบปลายไปที่ ดอกบัวข้างในของเราค่ะ คือช่องนี้นะคะ เป็นช่องข้างหน้าของเขา พยายามทำตรงนี้ให้แหลมๆ นี่นะคะ เส้นถัดไปค่ะ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็บิด ริบบิ้นมาอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็เสียบริบบิ้นเข้ากับช่องข้างหน้า แบบนี้นะคะ เราจะเสียบเข้ากับ ตัวดอกบัวที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็สวยมากเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นมา1เส้น แล้วก็ เสียบไปตามแนวของเขา แล้วออกในช่องที่3เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะทำไปทางขวามือนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น พอทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็หันริบบิ้นมาแบบนี้เพื่อจะทำ ชั้นที่2นะคะ ใช้เส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลง ก็เหมือนกลีบบัวธรรมดานะคะ แบบนี้ค่ะ บิดไปทางขวามือแล้วก็พับลง จากนั้นก็นำปลายค่ะ มาสอดเข้าตามแนวของเขาเหมือนเดิม แล้วก็ออกในช่องที่3นะคะแต่ ครั้งนี้เขาจะไปซ้อนกัน มันจะซ้อน2เส้นนะคะ แบบนี้เลย และตรงกลีบพยายามจัดให้คมๆหน่อยนะคะ คือให้เป็นสามเหลี่ยมคมๆสวยๆ นี่ค่ะ พยายามบีบให้เขาสวยงาม เดี๋ยวเราก็ทำไป เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเจอริบบิ้น2เส้นค่ะ เป็นเส้นคู่ ให้เราเอาเส้นนี้ออก เราจะใช้เส้นข้างในค่ะ บิดมาขวามือแล้วก็พับลงไป แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไป ออกในช่องที่3เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมจัดตรงนี้ให้ ดูคมๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ อีก3เส้นถัดไปของเราค่ะ เราก็ พับตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะดูนะคะ เวลาที่เราสอดเข้าไป นะคะ มันจะไม่ทะลุค่ะ พอไม่ทะลุเราก็ไม่สามารถจะ สอดเก็บแบบนี้ได้ เราต้องเอาริบบิ้นออกมาก่อน นะคะ อันนี้ไม่ทะลุค่ะ เป็น3เส้น ข้างหลังที่ไม่ทะลุ เราจะทำการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เท่ากันกับ ตัวที่เราจะสามารถสอดได้ ทีนี้เรานำกรรไกรนะคะ มาตัด กะให้ดีเลยนะคะว่าจะสามารถสอดได้ สอดพอดีตรงนี้นะคะ เพราะมันไม่ทะลุค่ะ สอดไปเลย แล้วก็อย่าลืม จัดให้สวยงามด้วยนะคะ เวลาสอดไปแล้ว ต่อไปค่ะ เส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ พับมาก่อนเลย แล้วก็มาตัดนะคะ ตัดปลายออก แล้วก็สอดเข้าไป ถ้าเกิดกะแล้วมันไม่ลงล็อกนะคะ เราก็ต้องดึงออกมาแล้วก็ตัดปลายใหม่ค่ะ อันนี้ ยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ นะคะ ดึงออกมาแล้วก็ตัดปลายใหม่ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะ เสียบเข้าไปใหม่ค่ะ ก็โอเคแล้ว ลงล็อกแล้วก็จัดด้วยนะคะ จัดตรงนี้ให้สวยงาม เส้นถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ พับแล้วก็ตัดปลายออก ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดึงริบบิ้นให้ กระชับสวยงาม แล้วก็ ตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ทีนี้เราก็มาดูรอบๆนะคะ กลีบไหนที่ไม่สวยก็ดึงออกมาแล้วก็พับใหม่ค่ะ ให้สวยให้คมกริบเลยนะคะ ตรงช่วงนี้แล้วก็สอดเก็บเข้าไป นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครกลัวว่าตรงนี้จะไม่สวยหรือว่ากลัวจะหลุดนะคะ ให้เอาสกอตเทปค่ะ แปะแต่จริงๆมันจะไม่หลุดง่ายๆค่ะ เราก็ได้ดอกบัวบูชาพระสีเขียวสวยสดใสนะคะ ข้างๆก็สวยมากเลย พยายามทำให้คมๆนี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวบูชาพระสีเขียวของเรา